สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวนไปเที่ยวงาน บอลลูนที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ ปีนี้เขามีตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ ห้าวันห้าคืนนะคะ บัตรเข้าชมงานปีนี้ สองร้อย บาทนะคะ ต่อวัน ถ้าใครจะไปห้าวันนะคะ เขาคิด แปดร้อย บาท แล้วก็ในงานก็จะมีคอนเสิร์ตจากนักร้องดังๆมานะคะ แล้วก็จะมีโขนกลางแจ้ง แล้วก็มี ไนท์มาร์เก็ตนะคะ อาหารเพียบเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็ ใครจะขึ้นบอลลูนก็ได้นะคะ เชิญมาเที่ยวกันค่ะ นะคะ สวยงาม งานบอลลูนที่สิงห์ปาร์คเชียงรายค่ะ เชิญชมนะคะ สวัสดีค่ะ